ดาวอังคารหรือ Mars เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 4 จากดวงอาทิตย์ เป็นดาวเคราะห์เล็กที่สุดอันดับที่ 2 ในระบบสุริยะ รองจากดาวพุธ ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์หินที่มีบรรยากาศเบาบาง มีลักษณะพื้นผิวคล้ายคลึงกับทั้งหลุมอุกาบาตบนดวงจันทร์ และภูเขาไฟ หุบเขา ทะเลทราย ดาวอังคารมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณครึ่งหนึ่งของโลก และมีพื้นที่ผิวน้อยกว่าพื้นที่ผิวดินทั้งหมดของโลกรวมกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และระยะทางจากโลกถึงดาวอังคารเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 140 ล้านไมล์ หรือ 225 ล้านกิโลเมตร ดาวอังคารสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าจากโลกโดยง่าย ซึ่งจะปรากฏให้เห็นเป็นสีออกแดง และยานอวกาศได้ค้นพบหลักฐานร่องรอยทางน้ำไหลบริเวณปากหลุมอุกาบาตที่เกิดจากการชนหลายแห่งบริเวณเส้นศูนย์สูตรของดาวอังคาร ส่วนศักยภาพสำหรับการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต หลักฐานที่พบใหม่บางประการชี้ว่า น้ำบนผิวดาวอังคารนั้นอาจจะเค็มเกินไป และมีความเป็นกรดมากเกินไป ที่จะค้ำจุนสิ่งมีชีวิตโลกโดยทั่วๆ ไปได้